นินจา
ครับผม
ไปทำอะไรอย่างนั้นเนาะตาเหล่
ผมมองอะไรไม่เห็นเลยฮะ
ตาเหล่แล้วนะมองแม่
อะไรมันบังตาผมไม่รู้ฮะ
ไม่
ผมโดนผีอำไปฮะ
<laughs> ไม่โดนผีอำหรอกลูก
นะฮะ
กับ
ผมโดนอะไรอำฮะ
ลูกตุ่ม
ลูกจุ๊บอำฮะ
<laughs> ลูกตุ่ม ลูกตุ่มโคมไฟอำครับ
นะฮะ
ครับ
แต่มันนอนเฝ้ากิจการฮะ
เก่งครับ
เนี่ยน้องเขาโอกาสฟิกได้โปรตีนสูงฮะ
ครับต้องขายบ้างนะลูก
โอ้ยใครก็พอแล้วฮะ
เออให้
FC จะเบื่อเราฮะ
ไม่เบื่อลูก FC เขาก็อยากมาหาน้องนินจาลูกรักของแม่
นะฮะ นะ
ครับแล้วลูกรักก็ขายของเขาก็จะชมเฮียเก่งเนาะ
อะไรมันบังคิ้วผมไม่รู้ฮะ มันเป็นคนคิ้วคิ้วฮะ
<laughs> อ๋อไอ้นั้นลูก หมอยลูก <laughs> ว่ากันซื่อๆเลยลูก
ผมรับไม่ได้ฮะไม่เป็นคนใช้จริงจังฮะ
เออ
ผมรับไม่ได้ฮะ
หอยแดงลูกไอ้ไหมแดง
อ๋อไหม มันเป็นเป็ดฮะ
<laughs> แม่อาจจะพูดผิดไปลูกในสมองแม่ก็มีแต่เรื่องอย่างนั้นนะลูก
นะฮะ นะฮะผมเข้าใจฮะ
ครับ เข้าใจไหมลูก
เข้าใจฮะเรื่องนี้ผมเข้าใจฮะ
เออเข้าใจเข้าใจแม่เธอลูก
ถ้าเรื่องอื่นผมจะไม่เข้าใจฮะ
<laughs> อุ้ยหนูจะไปจะต้องทำบังตายังก็ม่านบังตางั้นลูก
ตอนแรกผมก็นึกว่ามีอะไรบังตาผมฮะผมไม่เข้าใจ
FC เขาบอกว่าพี่โบน้องนุ่นน้องอะไรไม่มาเหรอมาอะไร ไม่คิดจะมาอะไรกันเลยนะ ไม่คิดจะขาย
มันเป็นกะผมฮะอย่าไปว่าพี่เขาฮะ
อธิบายให้ FC ฟังด้วย
ช่วงนี้เป็นช่วงกลางคืนฮะเป็นกะผมฮะ ผมต้องเฝ้าฮะโอ้ยกระหังฮะเฉียบ
กระสือ อ๋อ <laughs> กระหังก็มีกระด้งสิลูก
นะฮะผมกระดงไม่มีฮะมีแต่กะ
ครับ กะอะไรลูกกระดอ ก็บอกแล้วแม่เป็นคนลึกซึ้งไง
ไอ้นี่ผมอุตส่าห์ไม่พูดฮะผมแค่คิดอย่างเดียวฮะไม่เป็นคนพูดตรงฮะ
เออก็ลูกคิดอะไรแม่ก็พูดได้หมดแล้วแหละเพราะว่ามันมาจากความคิดของลูกไง
นะฮะ อ๋อมันสื่อถึงกันฮะ
ที่จริง ที่จริงแม่ไม่ได้โอ๊ยโอ้โหตายแล้ว
ใจแล้วเลยฮะ
ทำไมต้องหดหางหดหำไปขนาดนั้นลูก
เฮ้ยผมไม่อยากคุยกับเมียแล้วฮะ
<laughs>